สวัสดีค่ะ วันนี้ดามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ในหัวข้อ ห้า วิธีโรคไตทานยังไงค่าไตดีขึ้นนะคะ ก็หลายๆท่านเลยสอบถามเข้ามานะคะว่าเป็นโรคไตกินอะไรดี บางท่านก็บอกว่าคุณหมอนะคะ บอกมาว่าให้คุมเรื่องของอาหารเค็ม แต่จริงๆแล้วคนเป็นโรคไตไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังนะคะ ไม่ใช่แค่ลดเค็มอย่างเดียวค่ะ วันนี้ดามี ห้า วิธีนะคะ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆว่า มีวิธีไหนบ้างที่ทานอาหารแล้วคุมอาหารยังไงบ้างที่จะทำให้ค่าไตดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่าไตในที่นี้ก็คือว่าทั้งค่าครีเอตินีนนะคะ แล้วก็ค่า จี เอฟ อาร์ เนาะแล้วก็ บี ยู เอ็น ด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวระดายังไงทวนให้เพื่อนๆนิดนึงนะคะ ที่ยังไม่รู้จักค่าไตนะคะ ค่าไตหลักๆเลยก็คือมีอยู่ สาม ค่าค่ะ ก็คือ บี ยู เอ็น บี ยู เอ็น เขาก็เกิดจากการที่เราทานอาหารที่เป็นโปรตีนนะคะเมื่อเราทานอาหารโปรตีนเข้าไปในร่างกายเนี่ย เมื่อร่างกายย่อยสลายแล้วก็จะเหลือเหลือยูเรียนะคะ ก็อาจจะอยู่ในกระแสเลือดก็จะเรียกว่า blood urea nitrogen หรือว่า บี ยู เอ็น บี ยู เอ็น ปกติจะถูกคนปกตินะคะ ก็จะถูกขับออกทางไตนี่แหละค่ะ ออกไปกับปัสสาวะ ค่าปกติก็ไม่ควรเกิน ยี่สิบ นะคะ แต่ว่าถ้าเกิน ยี่สิบ เนี่ยแสดงว่าแสดงว่าไตของเรานะคะทำงานผิดปกติแล้วไม่สามารถขับ บี ยู เอ็น ออกได้แบบนี้ค่ะ ค่าที่สอง ครีเอตินีน ครีเอตินีนเกิดจากการที่เกิดจากการที่กล้ามเนื้อเรานี่แหละค่ะ สลายตัวครีเอตินีนนี่ออกมา ครีเอตินีนนะคะ ปกติก็จะถูกขับออกทางไตเหมือนกันค่ะ เป็นปัสสาวะ เมื่อไตทำงานได้ไม่ดีแล้ว ครีเอตินีนก็จะคั่งอยู่ในร่างกายนั่นเอง แล้วก็ค่าที่สามนะคะ ค่าที่สาม ค่า จี เอฟ อาร์ เขาก็จะเอาค่าครีเอตินีนเนี่ยค่ะ ไปคำนวณเป็นค่า จี เอฟ อาร์ โดยที่ค่า จี เอฟ อาร์ ก็จะไปแบ่งระยะไตอีกนะคะ ไตเสื่อมแบ่งเป็น ห้า ระยะด้วยกันค่ะ โดยดูจากค่า จี เอฟ อาร์ ค่าปกติใช่ไหมคะ เมื่ออายุน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่าไตจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ประมาณสี่สิบ ปีนะคะ สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย ไตก็จะเสื่อม ไตเรานี่แหละค่ะ ก็จะเสื่อมปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดลงปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือปกติ แต่ถ้าอยู่ๆปีนึง ค่า จี เอฟ อาร์ ลดลงไปนะคะ ค่าอัตราการกรองของไตค่ะ ค่า จี เอฟ อาร์ นะคะ ลดลงไปปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ แสดงว่าผิดปกติแล้วนะคะ คือเป็นไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังค่ะ ระยะนะคะ ระยะของไต ค่า จี เอฟ อาร์ คือมากกว่า เก้าสิบ เล็กน้อย เมื่อกี้คนปกติอยู่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมคะ และถ้าค่า จี เอฟ อาร์ มากกว่า เก้าสิบ ก็คือว่า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นระยะที่หนึ่ง แต่ว่าในระยะที่หนึ่งนี้ ถ้าเราไม่มีอาการผิดปกติอื่นๆ เช่นโปรตีนรั่วนะคะ คุณหมอก็จะยังไม่ได้วินิจฉัยเป็นไตเสื่อม แต่ให้เรารู้ไว้ว่าค่าไตของเราได้ลดลงแล้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระยะที่สองนะคะ ไตเสื่อมระยะที่สองก็คือค่า จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า เก้าสิบ ค่ะก็ระยะที่สองนี้ก็จะยังไม่มีอาการเช่นกันนะคะ แล้วก็คุณหมอก็ยังไม่ได้วินิจฉัยเป็นไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรัง พอระยะที่สามนะคะระยะระยะที่สามเขาก็จะแบ่งเป็นสองช่วงนะคะก็คือระยะ สาม เอ แล้วก็ สาม บี โดยที่ระยะ สาม เอ ก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเก้า นะคะหรือบางท่านถ้าบอกระยะที่สามเนี่ยจำง่ายๆก็คือว่าจะน้อยกว่าหกสิบแบบนี้แต่ว่าระยะที่สามเนี่ยที่เขาต้องแบ่งเป็นสองช่วงเพราะว่าบางท่านเห็นว่าระยะที่สามอยู่แต่ว่าพอระยะที่สามต้นกับระยะที่สามปลายมันก็ค่อนข้างแตกต่างกันนะคะพอ สาม เอ เมื่อกี้สามต้นใช่ไหมคะสี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้าพอระยะอ่า สาม บี นะคะ สาม บี ก็จะอยู่ที่สี่สิบสี่นะคะสี่สิบสี่ลงไปจนถึงสามสิบนะคะทีนี้พอสามสิบลงไปแล้วเนี่ยจะอยู่ระยะที่สี่แล้วนะคะคือน้อยกว่าสามสิบเนี่ยแหละค่ะพอน้อยกว่าสามสิบระยะที่สี่ก็จะมีอาการค่อนข้างเยอะแล้วนะคะไตเสื่อมเยอะแล้วละค่ะ จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่าสิบห้าเป็นระยะที่ห้าคือหรือเรียกว่าไตวายระยะสุดท้ายนั่นเองค่ะก็เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ไปหาคุณหมอบางท่านก็ไปเจอระยะสุดท้ายเลยนะคะคือไม่เคยเป็นอะไรมาเลยแต่ก็อยู่ๆไปหาคุณหมอเป็นระยะสุดท้ายแล้วก็คุณหมอบอกว่าให้ฟอกไตนั่นหมายถึงว่าค่า จี เอฟ อาร์ ก็จะน้อยกว่าสิบห้าแล้วนั่นเองนะคะก็จะทำให้คุณหมอบอกว่าเตรียมฟอกไตได้แล้วแบบนี้เนาะยังไงเพื่อนๆท่านไหนที่ไปพบคุณหมอก็อยากจะให้ถามคุณหมอมานิดนึงว่าการที่บอกว่าระยะที่สี่ระยะที่ห้าหรือระยะที่สามเนี่ยค่า จี เอฟ อาร์ อยู่ที่เท่าไหร่นะคะครีเอตินีน บี ยู เอ็น อยู่ที่เท่าไหร่เราจะได้มาดูว่าการปรับเรื่องของอาหารเนี่ยจะปรับกันยังไงทีนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ดูแลผู้ป่วยไตเสื่อมอยู่แล้วอยู่ระยะที่สี่ที่ห้านะคะเราก็แนะนำว่าขออีกสามค่ามานะคะคือค่าแร่ธาตุนะคะค่าเกลือแร่หรือค่าแร่ธาตุก็คือโซเดียมฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่เห็นค่านี้ผู้ป่วยก็จะถูกจำกัดอาหารมากนั่นเองค่ะก็จะทำให้ผู้ป่วยพลาดโอกาสในการทานอาหารที่คิดว่าจะทานได้นะคะเพราะว่าถ้าลองไปดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะถูกจำกัดค่อนข้างเยอะเลยนะคะแล้วก็มีหลายท่านเลยที่บอกว่าอุ้ยแล้วจะทานอะไรได้บ้างจริงๆแล้วก็ทานได้เยอะนะคะถ้าค่าแร่ธาตุหรือค่าเกลือแร่เนี่ยยังไม่เกินก็ทานได้เยอะค่ะแต่ที่เขาแนะนำกันเป็นภาพรวมเนี่ยเพราะว่าท่านไม่ทราบค่าแร่ธาตุว่าเกินหรือยังก็เลยต้องแนะนำเป็นภาพรวมไว้ก่อนแบบนี้ค่ะเนาะยังไงถ้ามีผลเลือดจะดีมากๆเลยนะคะทีนี้เรามาถึงห้าวิธีห้าวิธีที่จะดูแลเรื่องของอาหารนะคะการทานอาหารยังไงที่ให้ค่าไตดีขึ้นข้อแรกนะคะข้อแรกก็คือลดหรือว่างดโปรตีนจากเนื้อสัตว์ค่ะโปรตีนจากเนื้อสัตว์เกี่ยวข้องยังไงเมื่อกี้ระดาบอกว่าค่า บี ยู เอ็น นะคะเกิดจากการสลายตัวของการสลายย่อยสลายของโปรตีนที่เราทานเข้าไปแล้วก็เนื้อสัตว์เป็นโปรตีนที่ย่อยยากนะคะหรือว่าย่อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นอของเสียนะคะหรือว่าเป็นโปรตีนที่คุณภาพอ่ะไม่ไม่ดีมากก็จะเกิด บี ยู เอ็น มากนั่นเองนะคะแล้วก็เกิดทำให้ เลือดนะคะเลือดเป็นกรดได้ด้วยก็จะเห็นว่าผู้ป่วยโรคไตไตเสื่อมเนี่ยก็จะมีเลือดเป็นกรดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นควรที่จะลดหรือว่างดเนื้อสัตว์แล้วก็จะแนะนำเพื่อนๆที่เข้ามาปรึกษานะคะว่าถ้า บี ยู เอ็น ถ้า บี ยู เอ็น มากกว่ามากกว่าห้าสิบเนี่ยแล้วดาก็อยากจะให้งดไปเลยจะเห็นผล มากๆเลยนะคะบางท่านถ้างดไม่ได้ค่า บี ยู เอ็น มันจะลดลงช้ามากๆเลยนะคะค่าไตก็จะฟื้นขึ้นช้าด้วยถ้าเทียบกับคนที่งดเนื้อสัตว์ได้นะคะก็จะเห็นชัดเจนเลยข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะทีนี้เพื่อนๆบางท่านบอกว่าทานโปรตีนจากไหนได้บ้างนะคะพวกเต้าหู้ขาวนี่ก็ยังยังทานได้นะคะเต้าหู้ขาวแล้วก็ยังมีโปรตีนจากผักหรือว่าถั่วบางชนิดอย่างที่ดาบอกว่าถ้าถ้าท่านยังมีค่าแร่ธาตุค่าเกลือแร่ฟอสฟอรัสยังไม่เกินก็ทานพวกถั่วได้อยู่นะคะก็เอาโปรตีนจากพวกนี้ละค่ะได้เนาะเพราะโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยเราจะทานได้ไม่มากแล้วหรือบางท่านบอกว่าปกติแล้วทานเนื้อสัตว์ใหญ่เนื้อหมูอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเริ่มจากการที่งดเนื้อสัตว์ใหญ่งดเนื้อหมูก่อนนะคะแล้วก็ทานเป็นเนื้อปลาหรือว่าไข่ขาวแทนแบบนี้ก่อนได้ค่ะถ้าไม่สามารถลดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้างดได้เลยนี่จะดีมากๆแล้วก็เห็นผลนะคะถ้าไตของท่านกลับคืนสู่สภาวะปกติก็อาจจะทานได้บ้างนะคะค่อยๆลดก่อนได้ค่ะไม่ต้องงดซะทีเดียวค่อยๆเกิดลดจากทานทุกวันเป็นทานอาทิตย์ละสองวันแบบนี้นะคะทานทุกมื้อก็เป็นวันละมื้อแบบนี้จนกระทั่งที่ท่านจะลดได้นะคะแล้วก็การที่จะงดเนื้อสัตว์ได้บางทีก็ลองทำอาหารนะคะเป็นแบบกึ่งมังสวิรัติดูก็ได้ค่ะเอาเนื้อสัตว์ที่เราชอบเนี่ยค่ะใส่เข้าไปสักสี่ห้าชิ้นให้มีกลิ่นให้มีกลิ่นแต่เราไม่ทานเนื้อมันไม่ทานชิ้นเนื้อหรือว่าชิ้นปลาอะไรแบบนี้ค่ะเนาะก็คือให้มีกลิ่นหมูกลิ่นไก่แบบนี้แล้วก็เลือกทานแต่ผักนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ใช้ได้กับหลายๆท่านนะคะยังไงลองเอาไปปฏิบัติดูนะคะข้อสองงดนมวัวค่ะข้อนี้ไม่อยากให้ลดอยากให้งดเลยนะคะเพราะว่านมวัวเนี่ยเขาก่อการอักเสบนะคะในร่างกายทำไมนมวัวถึงก่อการอักเสบนะคะนมวัวเนี่ยวัวสมัยนี้นะคะเขาถูกเลี้ยงในฟาร์มเนาะถูกเลี้ยงในฟาร์มแล้วก็ มีสารเขาเรียกว่าฉีดยาปฏิชีวนะเพื่อกระตุ้นนะคะก็จะไม่เหมือนวัวที่ในอดีตที่ผ่านมาที่ถูกเลี้ยงปล่อยเลี้ยงกินหญ้าแบบนี้นะคะยังไงก็อยากจะให้งดไปก่อนในส่วนของนมวัวแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมวัวด้วยนะคะก็อยากพวกไอศครีมเนาะพวกไอศครีมเค้กเบเกอรี่นะคะผลิตภัณฑ์จากนมวัวทุกชนิดอันนี้ขอให้งดไปก่อนเลยค่ะสามลดนะคะลดหรือว่างดน้ำตาลแล้วก็แป้งขัดขาวแป้งขัดขาวในที่นี้หมายถึงพวกเส้นเส้นที่เป็นอุตสาหกรรมอะค่ะเส้นพาสต้านะคะพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวรวมถึงเส้นขนมจีนแบบนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นแป้งที่ผ่านอุตสาหกรรมมาแล้วก็ถูกทำมาเป็นเส้นนะใช่อ่าเส้นขาวอย่างเงี้ยค่ะให้เราทานอันนี้ถ้างดได้นะคะลดหรืองดได้ก็จะดีมากๆเลยนะคะส่วนของน้ำตาลเองเนาะก็ ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ค่อยๆลดก่อนแล้วก็มางดนะคะเพราะว่าผู้ป่วยไตเสื่อมนะนอกจากบางท่านนะคะนอกจากเป็นไตเสื่อมแล้วส่วนใหญ่ก็คือมาจากเบาหวานใช่ไหมคะมาจากเบาหวานถ้างดน้ำตาลได้ก็จะยิ่งดีมากๆเลยค่ะข้อที่สี่ก็คืองดไขมันทรานนะคะงดไขมันทรานหรือว่าพวกครีมเทียมเนาะครีมเทียมแล้วก็อาหารแปรรูปค่ะเพราะว่าไขมันทรานเนี่ยก็คือจะก่อการอักเสบในร่างกายเหมือนกันค่ะครีมเทียมก็เป็นสารที่เขาเรียกว่าจริงๆแล้วมันร่างกายไม่รู้จักอะค่ะพวกนี้ไขมันทรานแล้วก็ไขมันทรานเนี่ยก็เกิดจากการที่พวกอาหารพวกทอดนะคะที่เราเอาน้ำมันพืชเนี่ยแหละค่ะมาทำอาหารเพราะฉะนั้นการทำอาหารเราก็แนะนำว่าลดการผัดให้มากที่สุดแล้วก็เป็นอะไรต้มนึ่งอะไรพวกนี้ก็จะดีเหมือนกันนะคะหรือว่าถ้าผัดก็ใช้ประมาณว่าเป็นน้ำมันมะกอกนะคะน้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันรำข้าวแล้วก็ใช้แต่น้อยหรือบางท่านนะคะ สามารถทำได้ก็คือเหมือนใช้ผัดน้ำอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาน้ำมันมะกอกมาราดทีหลังแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าน้ำมันอ่ะถ้าโดนความร้อนไปก็จะมีแปรสภาพเป็นไขมันทรานได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ครีมเทียมนี่คืองดได้งดงดเลยนะคะจะดีที่สุดแล้วก็อาหารแปรรูปอาหารแปรรูปนอกจากมีพวกสารปรุงแต่งนะคะก็ยังมีพวกโซเดียมค่อนข้างเยอะด้วยนะคะถ้าคือ โรคไตไตเสื่อมเนี่ยถ้าถ้างดได้ก็จะดีเพราะว่าถ้าเราทานเข้าไปแล้วอ่ะก็จะทำให้ไตของเราทำงานหนักนะคะโอเคทีนี้มาถึงข้อห้าข้อห้านี่ทานได้แล้วล่ะค่ะมีงดกับลดมาตลอดเลยเนาะข้อห้าเนี่ยก็คือผักแล้วก็ผลไม้นะคะทานผักแล้วก็ผลไม้ ให้หลากหลายแล้วก็ปริมาณที่เหมาะสมนะคะผักและผลไม้ไม่ได้บอกว่า ห้ามเลยนะคะผู้ป่วยโรคไตเนี่ยหลายท่านที่ที่ค้นคว้าหรือว่าฟังสื่อต่างๆมาก็คือห้ามกินผักแล้วก็ผลไม้ใช่ไหมคะจริงๆแล้วการถูกห้ามผลไม้จะถูกคุณหมอจะห้ามในระยะสุดท้ายที่ค่าโพแทสเซียมสูงมากๆนะคะค่าโพแทสเซียมสูงเกินค่าปกติผลไม้จะถูกงดเป็นอันดับแรกนะคะส่วนผักเนี่ยถึงแม้แต่ระยะที่ห้าเนี่ยก็ยังทานได้อยู่นะคะก็มีเทคนิคหลายอย่างอยู่ที่ทำนะคะไม่ว่าจะเป็น ทานผักโพแทสเซียมต่ำก่อนหรือว่าเอาผักเนี่ยค่ะไปทำให้สุกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็ไปลวกน้ำก็สามารถลดโพแทสเซียมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะแต่ผู้ป่วยไตเสื่อมโรคไตนะคะในระยะแรกๆระยะหนึ่งถึงสามถึงระยะสามเนี่ยก็คือยังมีทานผักสดได้บ้างนะคะเลือกทานเพราะว่าผักสดเขามีเอนไซม์นะคะที่จะช่วยฟื้นฟูเซลล์ได้ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่างดผักเลยนะคะท่านยังสามารถทานผักผลไม้ได้อยู่ในระยะในไตระยะแรกส่วนระยะท้าย ระยะสี่ก็ผักก็ทานได้แต่ระยะห้าเนี่ยคือผลไม้จะถูกงดไปก่อนเพราะฉะนั้นผู้ป่วยหลายท่านจะเข้าใจผิดว่างดหมดเลยถ้างดหมดเนี่ยหลายท่านเลยนะคะมีอาการท้องผูกนะคะไม่ถ่ายแบบนี้ค่ะเพราะว่าเรื่องของผักผลไม้ก็ไม่ได้ทานเลยนะคะแล้วก็หลายท่านก็บอกว่าอะไรก็ทานไม่ได้แล้วก็มีน้ำหนักลดด้วยแบบนี้ค่ะแล้วก็มีแชร์ในเพจด้วยนะคะว่าแชร์ในเพจแล้วก็แชร์ใน YouTube นะคะว่าในแต่ละในแต่ละระยะควรจะทานผักผลไม้ยังไงบ้างแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะไลน์มาสอบถามโดยตรงเลยว่าผลเลือดของท่านเป็นแบบนี้ระยะแบบนี้นะคะสามารถทานผักแล้วก็ผลไม้ได้อย่างไรบ้างแบบนี้ค่ะก็จะได้ไม่กลัวหรือว่าไม่ควบคุมมากเกินไปนะคะทำให้ขาดสารอาหารขาดวิตามินแล้วก็เกลือแร่ค่ะโอเคนี่ก็เป็นห้าข้อนะคะที่ดานำมาฝากวันนี้อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะคะลองไปปรับใช้แล้วก็เมื่อเมื่อปรับการทานแบบนี้แล้วก็ลองดูนะคะว่าสองอาทิตย์หรือว่าหนึ่งเดือนสองอาทิตย์หรือว่าหนึ่งเดือนก็ลองไปตรวจค่าผลเลือดดูนะคะดาแนะนำถ้าเป็นไตระยะท้ายๆระยะสี่ระยะห้า หกค่านะคะที่ดาแนะนำก็คือ บี ยู เอ็น ครีเอตินีน จี เอฟ อาร์ นะคะเกลือแร่โซเดียมฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมค่ะหกค่านี้ให้ลองเช็คมานะคะเพื่อให้ดูว่าท่านจะทานอาหารอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะคะยังไงฝากไว้กับห้าข้อวันนี้นะคะห้าข้อได้ทวนอีกทีนึงนะคะข้อแรกก็คือลดงดเนื้อสัตว์นะคะข้อสองงดนมวัวเนาะข้อข้อสามงดน้ำงดน้ำตาลนะคะลดงดน้ำตาลแล้วก็แป้งขัดขาวเนาะข้อสี่งดไขมันทรานข้อห้าทานผักผลไม้ให้หลากหลายแล้วก็เหมาะสมกับผลเลือดของท่านนะคะยังสามารถทานได้อยู่เนาะยังไงฝากเพื่อนๆนะคะห้าข้อนี้ลองนำไปปฏิบัติดูส่วนเพื่อนท่านไหนมีคำถามนะคะในการดูแลผู้ป่วยโรคไตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือว่าเรื่องอื่นๆก็สามารถที่จะไลน์สอบถามเข้ามาได้โดยตรงเลยค่ะที่ Line ไอ ดี แอท gelbyrada ระดายินดีให้คำปรึกษาเป็นรายบุคคลเลยนะคะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ทานสารอาหารเสริมรูปแบบเจลอูมิกับฮาร์ทอยู่ก็ระดาอยากให้ทานต่อเนื่องนะคะแล้วก็ตรวจติดตามค่าไตได้เสร็จแล้วก็สามารถที่จะแชร์ผลเลือดมาให้ระดาดูได้เลยนะคะเพื่อที่จะดูว่าการทานอาหารของท่านเป็นอย่างไรบ้างค่ะสำหรับวันนี้ระดาฝากไว้แค่นี้นะคะก็เจอกันไลฟ์หน้านะคะเพื่อนๆท่านไหนเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะไลฟ์นี้ดีมีประโยชน์ก็แชร์ให้กับเพื่อนๆที่คุณรักคุณรู้จักหรือว่ามีปัญหากับโรคไตได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ